หนูได้ครบมาจริง10 ล้านอ่ะหนูไม่มาปั้มเรื่องอยู่แบบนี้หรอกพี่เพราะว่าถ้าหนูดำเนินคดีไปก็คือ หนูก็ผิดเต็มๆถ้าหนูโกหกพี่
คือมูลเหตุนะครับก็คือมีการสืบสวนก่อนหน้านั้น1 เดือนแล้วก็รับแจ้งว่ามีการ ทำแชร์ซึ่งเข้าลักษณะแชร์ลูกโซ่ เปิดขยายวงไปเรื่อยๆวันหนึ่ง10-20 วงไปเรื่อยๆทุกวันก็คูณดูครับว่ากี่วงตอนนี้นะครับพยานหลักฐานผมเก็บหมดแล้ว ต่อให้คุณปิด อะไรนะปิดเฟซหนีก็ไม่มีทางผมเก็บหมดแล้ว แล้วก็ มีชาวบ้านก็บอกว่าเปียได้บ้างไม่ได้บ้าง นะครับ ออมไปได้ดอกบ้างไม่ได้ดอกบ้าง ผมก็เลยเข้าไปหาพยานหลักฐาน เพิ่มเติมผมก็ต้อง ขออนุญาตศาลเพื่อเข้าตรวจค้นบ้านเขาเพื่อพบพยานหลักฐานเพิ่มเติมแต่ปรากฏว่าณวันนั้นอ่ะ พอผมไปถึงผมไม่ได้เข้าทันทีนะผมยืนอยู่หน้าบ้าน5 นาทีเคาะประตูเรียกเขาอยู่ นะครับแต่คลิปที่เขาตัดต่อส่งให้นักข่าวช่องแรกอ่ะ พอปั๊บเข้าบ้านเสร็จตัดคลิปเข้าบ้านเลยไม่มีคลิปที่ว่าอยู่หน้าบ้านที่ผมเคาะเรียกอยู่5 นาที ซึ่งพยานหลักฐานในบ้านตอนนั้นถูกเปลี่ยนแปลงหมด ซึ่งมีการซุกซ่อนอะไรพยานหลักฐานต่างๆ ใช่ไหมผมก็เลยไม่พบพยานหลักฐานบางตัว พอตรวจค้นมาซึ่งความผิดเกี่ยวกับพรบแชร์หรือว่าความผิดเกี่ยวกับเงินกู้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดอะไรแบบนี้มันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าต้องใช้การพยานหลักฐานรวบรวมพยานหลักฐานเรื่อยๆจนถึงขั้นที่ว่า ชี้ให้เขาว่าเขาได้จะกระทำความผิดกฎหมายจริงจึงจะได้กล่าวโทษในขั้นต่อไป นะครับ หน้าที่เป็นตำรวจผมยังสงสารน้องเขาอีกว่าเขาถูกกระบวนการ เบื้องหลังอ่ะชักใยอยู่นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อทราบถึงผู้ที่ชักใยนะครับ วันหนึ่งในวันที่เขาทรุด หรือเขาไม่เหลืออะไรก็ให้ยืนอยู่เคียงข้างเขาบ้าง ผมยังถือว่าเขาเป็นเด็กนะครับยังถือว่าเขาเป็นเด็ก
ก็ยังให้อภัยอยู่
ยังให้อภัยแล้วก็ให้คนที่ว่า ไปแนะนำเขาในทางที่ผิดอ่ะ ช่วยเขาด้วยในวันที่เขาตกยาก ก่อนที่เขาจะกลับบ้านไปอ่ะเขาก็ขอเบอร์โทรผม มีการแลกเบอร์กันโดยบอกว่า ขอเป็นน้องสาวหน่อยนะให้ผมเป็นพี่ชายว่าขอปรึกษากฎหมายหรือว่า ช่วยให้คำปรึกษาหน่อยเพราะเดี๋ยวถ้ากลับไป ชาวบ้านเขาจะมองว่าปลาค้ายาไหมอะไรแบบนี้ไหมผมด้วยความเป็นห่วงเขาด้วยความปรารถนาดีก็ให้เบอร์โทรเขาไป ปรากฏว่าตอนบ่ายเขาโทรมาสายหนึ่งเขาก็เริ่มปลุกแล้วแหละเขาบอกโทรบอกผมว่าเนี่ยจะให้ปลาตอบชาวบ้านยังไงเพราะว่าพี่ยังเข้าไปพบอะไรแบบนี้แล้วก็เอาเงินปลาไป5 ล้านผมก็ด้วยความว่าไม่ได้เป็นเรื่องจริงผมก็บอกก็น้องอย่าไปฟังมากชาวบ้านเขาเห็นตำรวจถือเงินเขาก็คิดแบบนั้นอยู่แล้วคิดไม่ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนเย็นนะ พี่ต้องรับสายปลาด้วยนะ ใช่ไหมผมก็ด้วยความว่าไม่ได้คิดอะไรยังปรารถนาดีกับเขา ใช่ไหมผมก็ว่าได้เดี๋ยวพี่รับสายมีอะไรโทรมาเลยถือว่าเราไม่ได้ศัตรูอะไรกันใช่ไหมพอผมตื่นขึ้นไปผมด้วยความเป็นห่วงเขาว่าสงสัยเดี๋ยวเผื่อน้องเขาเดือดร้อนอะไรแบบนี้ว่าเผื่อชาวบ้านไปพูดให้เขาเสียหายใช่ไหม ถึงผมก็โทรกลับไปยัดเยียดมาเลยว่า5 ล้านที่พี่เอาอ่ะ5 ล้านที่พี่เอาผมก็งงๆมึนๆอยู่ตอนแรกใช่ไหม เสร็จผมว่าผมก็เข้าใจผิดว่า เขาพูดถึงที่ว่าชาวบ้านพูดว่าผมเอา5 ล้านผมเลยบอกว่าอย่าไปสนใจชาวบ้านเลยสงสัยเขาคิดว่าพี่ได้จริงมั้งเขาเลยพูดกัน แต่ตามจริงเขาพยายามหาจังหวะหนึ่งที่ว่าที่พี่เอา5 ล้านที่พี่เอา5 ล้านอยู่แบบเนี้ย พอผมจับจังหวะได้ทีหลังเนี้ยผมก็เลยถามว่าแล้วมาซักอะไรกับพี่อ่ะนั่นผมเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยมึงอัดเสียงกูแน่เพราะผมได้ยินเสียงกระซิบกระซาบ คราวนี้มันจะเป็นกระบวนการที่ว่าเขาเรียกว่าโทรศัพท์มาตกควาย นะครับแต่ผมบอกว่าผมไม่ใช่ควายผมเสือ นะครับ แล้วระวังไว้แล้วก็พยานหลักฐานผมมีหมด คุณทำอะไรไว้ก็สุดท้ายเขาก็ปล่อยคลิปนี้ไปที่คนรู้จักเพื่อให้เหมือนว่าเฮ้ยกูมีคลิปนะมึงเดี๋ยวมึงถูกแบล็กเมล์อะไรแบบนี้ผมว่าผมไม่กลัวผมว่าเอาส่งมาเลย เสร็จผมจะนำคลิปนี้แล้วชี้แจงกรรมการสืบสวนด้วยซ้ำให้ศาลเปิดดูว่า ในคลิปมันใครขู่ใครตำรวจขู่โจรหรือโจรขู่ตำรวจเดี๋ยวรู้กัน นะครับ